นายอ้อนแอนผมใช้เรียกเขานายอ้อนแอนนะนะครับเขาตัวบอบบางหุ่นอ้อนแอนหุ่นหุ่นสะอง <laughs> นะ มีคลิปออกมาแล้วครับผมกำลังวิเคราะห์ว่า พวกนี้เขากำลังทำอะไรเขากำลังเล่นเกมอะไร เขาพูดถึง การเป็น YouTube เนี่ยนะครับคือทำอะไรก็ได้ให้คนให้คนสงสัย ให้คน อยากฟังให้คนอยากดู เพราะว่าถ้าท่านพูดเรื่องความจริงสามบ้านเนี่ย เขาจะเป็นคนโกหกหลอกลวงเล่นปิ้นป้อนไปเรื่อยๆเลยครับเช่น สิ่งที่เขาพูดก่อนเนี้ย ให้การกับตำรวจให้การกับอัยการแล้วก็ให้การในชั้นศาลไปแล้วเนี่ย ยังจะมาบิดผิวทำเรื่องใหม่ขึ้นมาใหม่ได้เหรอมันทำได้ด้วยเหรอ ทำแล้วมันมีผลอะไร มันไม่มีผลนะ มันไม่มีผลต่อรูปคดีเลยนะ นะฮะ เพราะว่าอะไรฮะ ตอนที่การต่อสู้ในชั้นศาลล่าสุดเนี่ย ก็ตำรวจ เขียนสำนวนไปแล้วว่าลุงพลอุ้มเด็ก ตอนไปรับพระ ไม่มีภาพไม่มีภาพนะครับไม่มีอะไรยืนยัน ก็จะหา เรื่องขน เรื่องขนน่าจะเป็นนิติวิทยาศาสตร์ของคนเหล่านั้นนะครับ นะครับก็คงไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะเรามั่นใจทีมทนาย ดังนั้นเรื่องอื่นๆตามสำนวน สำนวนก็ผมเชื่อว่าทางทนายลุงพลคงซักหมดละ ปัญหามันอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นของคนที่พยายามให้เป็นลุงพลเนี่ยครับผมเรียกว่าจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นจะมีหลายแบบก็แล้วแต่ครับ ปัญหาก็คือจะบอกว่าลุงพลฆ่าเด็กนั่นแหละครับ จริงๆเขาเป็นคนเขาจะต้องเอาหลักฐานมาแสดง ดังนั้นเขาเริ่มต้น ให้ลุงพลเป็นคนฆ่าเด็กสามครั้งไม่เหมือนกันก็แล้วแต่ครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่ลุงพลจะต้องไปรับรู้ มันเป็นเรื่องของเขา ดังนั้นผมก็เลยมองว่า ผมก็เลยมองว่า มันเหมือนเป็นแผน เรียกความสนใจ มันจะพูดอะไรก็แล้วแต่มันจะเห็นว่าตายตรงนั้นตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับมันไม่เกี่ยวกับลุงพลแล้วนะครับ เพราะลุงพลได้พิสูจน์ในเบื้องกลางแล้วก็ เบื้องปลายแล้วว่าไม่ใช่เขา ไม่มีลายมือไม่มีอะไรก็ไม่ใช่เขาไม่มีคนเห็นก็ไม่ใช่เขาแล้ว ส่วนพวกนี้มันจะพูดว่า ตายบนรถ ตายในรถตายในบ้าน ตายใต้ต้นไม้ ตายอะไรอ่ะมันไม่เกี่ยวเขาพยายามจะเบี่ยงเบน ไม่ให้ไม่ให้เกิดความเชื่อหรืออาจจะหวังว่า ผู้ที่เป็น ผู้ที่เป็น ผู้พิพากษาก็เป็นคนทั่วไปใช่ไหมฮะท่านก็คงจะอยู่ในธรรมชาติทั่วไปยังดูข่าวดูข่าวเผื่อท่านจะสนใจข่าว ข้างนอก บ้าง อาจจะมันอาจจะอยู่ในใจหรืออะไรไป เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจก็ได้เพราะว่าศาลยังไม่ตัดสิน และศาล ช่วงนี้นะครับทีมทนายลุงพลกำลังสรุป สรุป สิ่งที่ต่อสู้มาเพื่อ ปิดคดีเพื่อปิดคดี นะดังนั้นก็ถือว่าทางทีมทนายลุงพลกำลังทำอยู่ ในเดือนนี้ อีกสองเดือนเนี่ยเป็นหน้าที่ของ ขั้นตอนของศาลนะครับที่จะต้องนำทุกอย่างมาประมวลผล นะครับ มาทบทวนมาประมวลผลมาใคร่คิดพิจารณา นะครับโดยใช้ดุลพินิจของท่านนะครับ จึงจะตัดสินในวันที่สามสิบเอ็ด ดังนั้นในช่วงนี้ไอ้พวกนี้ ศาลเขาจะไม่ฟังในดังสิ้นนะครับจะฟังเฉพาะ สิ่งที่เกิดมาตามขบวนการ ขบวนการ นะครับซึ่งศาลได้ให้ทั้งสองฝ่ายได้ใช้ขบวนการต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ยเต็มเต็มที่แล้ว มีการเร่งรัดบ้าง ถ้าเห็นว่ามัน บางครั้งใครล่ะ ใครเลยใครมีพฤติกรรมที่เหมือนจะทำให้เวลามันมันเสียไป ให้มันยืดยาวไปซึ่งศาลก็ต้อง พิจารณาแต่ละเคสขั้นตอนว่าป่วยไม่สบาย เลื่อน มันก็เสียเวลาไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นศาลก็มีการเร่งรัดนะอย่างที่ทราบนะครับ ยกเว้นทีมลุงพลที่ทำตามขั้นตอนปกตินะครับทำตามขั้นตอนปกตินะครับ นะฮะ อ่ะต่อมาฮะ เรื่องล่าสุดของครอบครัวนี้ ที่บอกว่ามาบ่นมาอะไรทั้งอย่างว่าหักหลังโดนหักหลังนั่นหักหลังนี่นะครับหลักหักหลังนั่นหักหลังนี่นะครับอันนี้ก็ ต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับว่ามัน มันทำอะไรกันอยู่ อย่าลืมนะครับว่า ในครอบครัวนี้ มีน้าผู้ชายคนนี้ เป็นบุคคลที่ทุกคนกลัวหมดเลย น้าผู้ชายคนนี้จะเป็นบุคคลที่ ที่ทุกคนต้องก้มหัวให้เขา นะครับไม่มีใครพูดนะครับไม่มีใครพูดนะ มีแต่คน ยอมเขาอ่ะ เราไม่รู้นะว่าการอยู่ด้วยกันมาตลอดคงรู้ตื้นลึกหนาบางคุณคงรู้จิตใจกันว่าใครเป็นยังไงเนาะ นะครับ ถ้าคนคนนี้เขารู้ความจริงทั้งหมดว่ารู้ว่าใครฆ่า เชื่อผมเถอะครับ ถ้ามันรู้ว่าลุงพลฆ่าลุงพลทำเนี่ย มันไม่เป็นทำเป็นเอออะเงอะงะเอออะหรอกครับใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ถ้ามันรู้จริงๆว่าเป็นลุงพลเนี่ยมันไม่อยู่อย่างนี้หรอกครับ มันไม่อยู่อย่างนี้ ถ้าสามบ้านนี้รู้ว่าเป็นลุงพลเนี่ย มันไม่เป็นมันไม่ทำแบบเงอะเงอะงะงะหรอกครับมันบอกศาลไปหมดแล้วมันอยากให้ศาลฆ่าลุงพล แต่ศาลเขาจะเชื่อในหลักฐาน ดังนั้นต่อให้มันอ้างเรื่องตายบนรถตายใต้รถตาย ข้างในรถตายกระบะรถตายอยู่ในคอนโซลรถตายอยู่ในแหนบรถให้มันพูดไป มันไม่มีผลต่อลุงพล มันไม่มีผลต่อจำเลย ถ้ามันมีหลักฐานเด็ดๆว่าลุงพลทำนะมันไม่อ้อแออ้อแออย่างนี้แหละครับ มันไม่ ทำเป็นคือมันอยากจัดการลุงพลมากแต่มันทำอะไรไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ลุงพลไม่มีหลักฐาน ดังนั้นมันมาอ้างว่าตายบนรถเนี่ยมันเป็นวิธีการเรียกร้องความสนใจครับ เพราะมันกำลังมีปัญหาเรื่องยอดคนดู และมันจะมีผลกระทบต่อรายได้ ถ้าลองมันเจอแบบผมเนี่ย นะครับ ไม่เคยถึงสามร้อยเนี่ย หรือไม่เคยถึงสี่ร้อยเนี่ยถ้ามันอยู่แบบผมมันตายแล้ว นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ผมมองว่ามัน ไม่เกี่ยวกับลุงพลไม่ต้องตกใจนะครับมันทำลุงพลไม่ได้ ถ้าลองคิดดูครับ ไอ้นี่มันทำเป็นว่าไม่ให้พูดไม่ให้พูด ไม่ให้พูดแสดงว่าถ้าพูดไป คนที่มีปัญหาคือสามบ้าน จึงจะ สั่งให้เขาไม่พูดได้ถูกต้องไหมครับถูกต้องนะสวัสดีครับผมนะฮะ แต่ถ้า พวกมันสามารถบอกว่าลุงพลฆ่าได้เนี่ย มันจะห้ามพูดทำไม มันจะห้ามกันพูดทำไมมันจะให้กันเงียบทำไมล่ะ ถูกต้องไหมครับถูกต้องนะขอบคุณมากครับคุณเกษมนะฮะ นะแอดปุ้ยสวัสดีครับผมผม ผมมาเลือกมุมนี้นะครับเพราะว่าไม่มีมุมพูดนะครับผมก็เลยไม่ได้เอาอะไรมาละอ่านนะครับ แต่ถ้าผมเห็นเห็นอย่างนี้ผมก็จะอ่านนะถ้าผมไม่ได้อ่านชื่อท่านก็ขออภัยนะฮะ นะเดี๋ยวผมไปถึงตรงนู้นก่อนย้ำอีกทีนะครับ เรื่องที่มันพยายามเล่นกันเนี่ย มันจะทำให้เกิดการสับสนวุ่นวาย แต่ไม่เกี่ยวกับไม่ทำให้ศาลสับสน ศาลตัดสินตาม ข้อมูลหรือหลักฐานทั้งสองฝ่ายที่นำเสนอกันไป แล้วนำไปบรรจุไว้ในศาลให้หมด ก็คือมีการบันทึกมีการอะไรแต่ละฝ่ายก็เสนอ หรือว่าสรุปปิดคดีกันไปกันทั้งสองฝ่ายปิดคดี พวกนี้มันจะพูดอะไรเนี่ยแค่มันอาศัยช่วงเวลาที่เหลือตรงนี้สร้างความสับสนวุ่นวาย สับสนให้พวกเดียวกัน ส่วนที่ผมบอกว่าที่มันบ่นไอ้ผู้ชายมันบ่นว่าเอ้ยทำไมจึงไม่ไม่เอามาบังคับให้อึดอัดว่าไม่ให้พูดให้เงียบอย่าพูด ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าผลร้ายแรงมันจะเกิดกับพวกมัน มันไม่ได้ไปเกิดกับลุงพลป้าแตน เนี่ย ประเด็นนี้นะครับดังนั้นไม่ต้องสนใจพวกมัน มันกำลังเรียกร้องความสนใจ เหลือแต่มันถ้ามันเฉลยก็คือคนสามบ้านนั่นแหละครับ ดังนั้นให้สามบ้านเนี่ยเกาะกันไว้ผมบอกได้ว่าให้เกาะกันไว้แน่นๆผลประโยชน์ที่จะได้หรือผลประโยชน์ที่ให้ประจำเนี่ยมีเงินหรือมีอะไรมีปัจจัยหรือมีอามิตร พอที่จะลัง ให้ทุกคนอยู่เฉยๆได้ไหม ดังนั้นสิ่งที่พวกมันพูด มันหลอกลวงให้พวกเราไปเชื่อมันแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับลุงพล ถ้ามันมีหลักฐานเด็ดว่าลุงพลทำเนี่ย มันคงไม่มาพูดว่าทำไมไม่ให้พูดทำไมให้เงียบ ถูกต้องไหมครับใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นไปตามที่ผมพูดไหม ทำเป็นอึดอัดอึดอัดไม่ให้พูดไม่ให้นั่นให้นี่ถ้าจะพาผมพูดไปจะมีใครตายไหม มันไม่เกี่ยวกับลุงพล <laughs> ไม่เกี่ยวกับลุงพลเนี่ย เพราะพวกมึงอยากทำลายลุงพล มาตลอดชีวิต ไม่รู้ว่ามีใคร มีแต่คนเกลียดลุงพลนะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ท่านก็รู้ว่า คนคนมีอายุมากๆก็เกลียดลุงพลมาก คนมีอายุน้อยกว่าลุงพลก็เกลียดลุงพลมาก ดังนั้นที่มันพยายามจะ เหมือนทำให้เราสนใจว่ามันอยากพูดมากเลยถ้าพูดไปใครจะตายไหม ทำไมบังคับให้พูดไม่เกรงใจแล้วนะทำไมไม่ให้พูด ถ้ามันเป็นแบบนี้ไม่เกี่ยวกับลุงพลฮะ มันคงไม่ปกป้องลุงพล มันคงไม่กล้าพูดเพื่อกลัวลุงพลจะเสียหายมันคงไม่กล้าพูด เพราะว่าป้าแตนจะเสียหาย ถูกต้องไหมฮะฉะนั้นสบายใจได้ มันกำลังหลอกพวกเราให้ไปสนใจมันขอบคุณ เอฟ ซี พอตอ ส่วนใหญ่ฮะไม่ได้สนใจพวกมันเลยครับ มันกำลังเบี่ยงเบนมันกำลัง สมมุติว่าถ้ามันพูดอะไรออกมาแล้วมันจะทำให้คนตาย แสดงว่ามันเป็นคนสามบ้านนั่นแหละ จะมี จะเดือดร้อน สมมติมุมนี้นะ ก็ให้มันเกิดสงครามสามบ้านกันซะ ถ้ามันเกิดสงครามสามบ้านมันก็เป็นเวรกรรมของพวกเขาครับ เรามาดูแค่ว่าไม่ใช่ลุงพลทำนะ ส่วนถ้ามันเอะอะโวยวายด่ากันทอกันแล้วก็ไม่กล้าพูดกันเนี่ย มันก็จะเป็นผลร้ายแล้วก็ความเดือดเนื้อร้อนใจในสามบ้านนั่นแหละเพราะอะไรครับถ้ามันแดงขึ้นมาว่าเป็นใครทำนะสามบ้านเนี่ยเข้าข่ายสมรู้ร่วมคิด นะให้รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วช่วยปิดบัง นะแล้วก็เช่นเห็นศพตายแท้ๆเลยกับไม่มาบอกทางการไม่ไม่พยายามหาความจริงในสิ่งที่เขาเห็นแล้วปิดปากเงียบ จนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเนี่ยนี่คือความผิดมหันต์นะครับ ใครก็ได้ที่รู้ว่าใครทำแล้วก็รู้ว่าเหตุเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วก็เห็นเด็กตายแล้วก็ ปิดบังอำพรางซ่อนเร้น ต่อไปมันจะแดงทั้งสามบ้านครับ ถ้ามันพยายามแอบแอบอ่ามันพยายามอ้างว่ามันมันรู้มันถูกห้ามไม่ให้พูด มันเป็นปัญหาของสามบ้านนะครับ เราแยกบ้านลุงพลออกมาเลยครับไม่มีความผิดใดๆถ้ามันอ้างว่ามีคนไม่ให้มันพูดอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันอึดอัดอึดอัดทำไมไม่ให้พูดนั่นคือมันกำลังจะบอกว่า ปัญหามันอยู่ในสามบ้านนั่นแหละ คนคนผู้ร้ายอยู่ในบ้านนั่นแหละ ผู้ร้ายอยู่ในบ้านนั่นแหละทุกอย่างเป็นไปตาม ที่เด็ก ที่เด็กแก๊งจำปาพูดทั้งหมดนั่นแหละครับ ว่าเด็กมันหายช่วงนั้นจริงๆลุงพลอยู่ที่ไหนก็รอดครับลุงพลอยู่ที่สวนรอด ลุงพลออกมาพาไปรับพระก็รอดเพราะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น นะ สบายใจได้นะฮะดังนั้นพวกนี้ จับตาดูพวกนี้ครับว่ามันเล่นบทไหนมันเล่นบทไหนก็ไม่มีลุงพลนะฮะย้ำอย่างอย่างนี้นะครับไม่มีลุงพลนะฮะลุงพลโล่งใจไปแล้ว ที่เหลือคือความหนักใจของพวกเขามันเป็นบาปฮะมันเป็นบาป มีคนบอกว่าไอ้คนแก่ผู้หญิงเนี่ยเกลียดลุงพลอย่างกับขี้ เคยเห็นมันไล่ คนแก่ผู้ชายไหมครับตอนมัน เอะอะโวยวายกันมีภาพมีภาพหลุดมาเอะอะโวยวายเนี่ยมันไล่ยังกับหมูกับหมาให้ไปอยู่กับฝ่ายลุงพลนะ นะอย่าลืมนะครับดังนั้นเรื่องนี้มีปริศนาเยอะในแต่ละคน อยู่นิ่งๆเข้าไว้ก็ไม่นิ่ง บอกว่ารอศาลตัดสินพวกมึงก็นิ่งก็ไม่นิ่ง การไม่นิ่งเนี่ย อาจจะเป็นอาจเป็นเพราะเวรกรรม เพราะเวรกรรมทำให้เขาไม่นิ่ง คิดแบบผมไหมนะครับขอบคุณมากนะครับประมาณสักสองร้อยหกสิบสามนะครับแล้วก็เนี่ยถ้าบัก บักออนแอนนะครับ ถูกปิดกั้นแบบช่องผมเนี่ยมันคงกระอักตายไปแล้ว นะฮะ ดังนั้นสิ่งที่มันล่อคนเหล่านี้อยู่ก็คือ หนึ่งแหละครับคนเราเมื่อเมื่อรู้อะไรแล้วเนี่ย เมื่อมีการต่อรองเมื่อมีการสัญญาก็มีการต่อรองกันขึ้น นะครับต่อมาก็ถ้าน้ำเลี้ยงมันหายน้ำเลี้ยงมันเหือดแห้ง มันก็จะทำให้ คนเราอาจจะ อยาก อยากเพิ่มความสำคัญขึ้นมา มีหลายครั้งที่สถานการณ์เป็นยังไงก็ไม่รู้นะทำให้หมักอ้อนแอนรู้สึกว่าเหมือนเขาถูกโจมตีอยู่คนเดียว จำได้ไหมครับ นะครับแล้วใครจะมาช่วยเขาล่ะ ถ้าใครมาช่วยมันช่วยเพราะอะไรล่ะ ทำไมต้องไปช่วยใช่ไหมดังนั้น ก็พยายามที่จะ เข้าใจผิด ว่าตัวเองสู้อยู่คนเดียวสู้เพื่อใครคุณสู้เพื่อใคร คุณสู้เพื่อหลานหรือคุณสู้เพื่ออะไร ถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นเวรกรรมนะถ้าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้นะครับนะฮะ เราก็เลยดูเกมพวกนี้ว่าเขากำลังเล่นเกมอะไรเพราะเกมที่เขาเล่นไม่ไม่ไปกระทบลุงพลเลยนะครับ มันไม่ไปกระทบลุงพลสักเรื่อง เพราะน้องหายเนี่ย ศาลมีหลักฐานว่าน้องหายก่อนเก้าโมง มีคนในกกอกไปยืนยัน ก็เชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้มันจะมันจะเป็น มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นงานหลัก อ้าว ก็น้องหาย แล้วก็น้องไปตายอยู่บนเขา หลักก็คือถ้ามันถอยเวลาน้องหายลงมาได้แล้วมีหลักฐานมั่นใจว่าน้องหายเวลาเนี้ย ลุงพลก็รอดเนี่ย ลุงพลก็รอดนะ มันไม่มีตรรกะใดๆครับ มันอาศัยเหตุครับ ตามหลักปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละครับของพระพุทธเจ้าก็คือถ้าสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี นะถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี ถ้าเด็กหายก่อนเก้าโมงลุงพลก็ไม่ได้ลักไม่ได้อุ้ม นะครับแค่นี้เอง ถ้าเด็กหายก่อนเก้าโมงลุงพลไม่ได้อุ้ม จบไหมจบ ต่อมาถ้าเด็กไม่ได้เด็กหายอยู่ระหว่างเก้าโมงกว่าขึ้นมาเนี่ยอยู่ระหว่างช่วงลุงพลมา ก็ต้องไปดูหลักฐานอื่น อุ้มคำว่าอุ้มก็คือมีหลักฐานคนเห็นไหม มีร่องรอยลายมือไหม มีมีรายงานนิติวิทยาศาสตร์ไหมไม่มี แล้วคนฟ้องนะคนฟ้อง จะเอาเรื่องใครกับไม่ไม่สามารถอ้าง ไม่สามารถอ้างว่าเห็นลุงพล ถ้ามีคนเห็นลุงพลก็เป็นหลักฐานเท็จ เป็นหลักฐานปลอม ดังนั้น อย่างที่มีคนบอกว่า ไอเนี่ยมันพูดเรื่องเด็กตายบนรถเนี่ยมันมีสองคัน คันที่ไปตามหมอทำกับคันที่ไปซื้อหนู ถ้าตายบนรถ คุณจะมาอ้างว่า หรืออาจคิดผิด พยายามจะให้เป็นรถลุงพลอ่ะ ก็ไม่ได้ ซึ่งสภาพการมันไม่บอกว่าเป็นรถลุงพล อันนี้ชัดเจนนะครับอ่าทีนี้จะเล่นเรื่องรถตายบนรถก็ไม่ได้ครับอีกประการหนึ่งคุณเห็นคนตายคุณไม่แจ้งทางการ คุณไม่แจ้งตำรวจ คุณเห็นรถเด็กตายบนบนรถไม่แจ้งทางการ หรือคุณเดาเอา ถ้าคุณเดาใครจะไปเชื่อคุณครับถ้าคุณเดา รถตาโล่โอ้โห รู้เลยว่ารถตาโล่คือใครครับ นี่แหละมั้งฮะ เอาสมมติว่าเรามาคิดว่าเป็นรถตาโล่นะ เพราะคนจะไม่ตรวจรถตาโล่ จะขับรถออกไปก็ไม่มีใครกล้าตรวจรถตาโล่ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าใครรถตาโล่นะ มีแต่ตาโหลอ่ะ ผม หมีแพนด้ามีแต่นั่งดูจนตาโหลอ่ะแต่ตาโล่ผมไม่รู้ นะครับ ถ้าตาโล่รู้เลยฮะถ้าตาโล่มันจะเป็นมีคนเดือดร้อน ไอ้นี้หรือเปล่ารู้ว่า ไม่ให้พูดให้เงียบไว้เอาถ้าเป็นอย่างนี้จับตาดูนะครับ มันมีคนคนหนึ่งไม่กล้าด่า ไม่กล้าด่าน้าผู้ชาย มีคนคนหนึ่งไม่กล้าด่าน้าผู้ชาย อย่างน้องนาทีว่า มันมีอีกสองคนครับน้าน้าผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขาบอกว่า ทำไมจึงปิดปาก น้าผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนถูกปิดปาก เขามีส่วนร่วมในการไปประกาศ ไปประกาศเด็กหายแต่ถูกปิดปากไปเลย มันเป็นถ้าคิดว่าน้องผลไม้คือหลานของคุณคุณจะปิดปากตัวเองแล้วหายไปทำไม ไม่มีเหตุผลประการแรก ผมเพิ่งเคยเห็นครับ เรื่องราวมากมาย เดือดร้อนไปทั้งสามครอบครัว เสือกมีคนถูกปิดปากแล้วหายไปครับ คือไม่ได้นับว่าเขาน้องคนตายไม่เป็นหลานคุณหรือคุณไม่คิดอยากจะช่วยหลานคุณเลยเหรอคุณมีหน้าที่ในการปิดปากหายไป นี่คือการเป็นคนรักเด็กไหมเนี่ยรักหลานไหมเนี่ย ใครน้อยกดหัวใจรัวๆครับ หลานตายทั้งคนแม่งปิดปากหายไปเลยครับ ไม่ให้ความร่วมมือใดๆอันนี้ผมก็แปลกแล้วครับ แปลกครับ ดังนั้น มีคนพูดว่ามันมีอยู่สามคนครับ ที่ อยากได้อะไรก็อยากได้เอออยากได้แล้วก็ได้ครับ ตอนนี้เหมือนเหมือน เหมือนน้าคนหนึ่งเนี่ย เหมือนไม่ค่อยพอใจบางอย่าง นะถูกไหมครับ น้องทีบอกว่ามี มีพี่เนี่ยอยากได้แล้วก็ก็ได้ว่าสั้น น้าน้าคนหนึ่งเขาบอกว่าได้รถคันใหม่ป้ายแดงอันนี้ผมไม่รู้นะ ว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ผมแปลกใจว่าเฮ้ยนี่มึงหลานมึงนะนี่หลานมึงนะ มึงเป็นพี่น้องทั้งหมดเนี่ย มึงไม่ได้สนใจเลยพี่น้องมึงจะฆ่ากันเองเนี่ย พี่ของมึงจะฆ่ากันเองพี่ของมึงด่ากันมาสามปีมึงหลบลี้หนีหน้าไปอย่างเงียบงันได้ยังไง ถูกต้องไหมครับถ้าเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ พี่มึงมึงไม่เคารพพี่มึงสักคนเลยเหรอ พี่มึงจะฆ่ากันอยู่เนี่ย พี่มึงจะฆ่ากันอยู่ พี่มึงจะเอาคนเข้าคุกเอากันเข้าคุกอยู่ แต่มีคนหนึ่งหายไปกูไม่สนใจครับพี่กูจะฆ่ากันก็ช่างพี่กู พี่กูจะโจมตีกันจะด่ากันก็ช่างช่างพี่กู แต่แต่คนนี้ เป็นคนแรกที่ไปไปโพสต์ครับ คุณไปโพสต์แสดงว่าคุณมีมีกิจกรรมร่วมคุณมีอะไรร่วมกับ กันตอนแรกแต่คุณเลือกที่จะเดินออกไปอย่างเงียบๆไม่หันหลังกลับมาเลยมันเป็นอะไร หลานคุณตายนะหรือคุณเสียใจมากไม่ขอพูดกับใครเลยเหรอ ศาลก็ไม่ขอพูดอ่ะ